สวัสดีนะคะเพื่อนวันนี้น้องบีทำหมูกรอบนะคะพูดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ตอนแรกบีจะผัดกะเพราใช่ไหมมันไม่มีกะเพรานะเพื่อนบีก็เลยไปซื้อกวางตุ้งฮ่องเต้มาชิมก่อน กรอบสนั่น ใส่น้ำมันไปจักหน่อย อันนี้น้ำมันหมู เอาพริกไปเลยเพื่อน เราเน้นพริกนะคะ เรากินเราก็เขี่ยพริกออกจะได้ไม่เผ็ดนะคะ <laughs> เราจะใส่ทำไม นั่นน่ะสิ ได้ยินขูดครกก็อร่อย
โยนพริกลงไปค่ะเพื่อน เวลากินก็เขี่ยออกนะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดจะใส่ให้มันอลังการเฉยๆค่ะเพื่อนให้มันเห็นพริก มันจะได้น่ากินนะคะเพื่อน คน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  ด้วยความรวดเร็วเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ
มีเทเลยนะเพื่อนๆมีชอบเทอุ้ยอลังการ สวัสดีรอบสองนะคะเพื่อนเป็นไง จานใหญ่กว่าบีอีกอ่ะ โอ้โหหลายมาก ใหญ่กว่าบีจริงๆนะเพื่อนกินข้าวน้อยๆนะคะเพื่อนเหมือนเดิม กินกับเยอะๆปิดตัวกินกับนะจ๊ะ ชิมฝีมือตัวเองอู้เห็นแต่พริกพริกไม่เอานะคะเพื่อน เขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งนะจ๊ะพริกเนี่ยเดี๋ยวมันจะเผ็ด หมูกรอบ หมูสามชั้น คุณค่าที่บีบีคู่ควร เห็นแต่พริกนะคะเพื่อน กินล้างกินผลาญปลูกเองก็ไม่ได้แต่กินล้างกินผลาญไม่เป็นไร อร่อยจังเลยอ่ะ เผ็ด ชิ้นเบิ่มเทิม ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะเผ็ด ขออนุญาตไปกินก่อนขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ